และเราก็ขึ้นมา แล้วนะคะ อันนี้ดอกอะไรคะ
เขาจะเรียกว่าดอกสเลเตครับ หรือว่าดอกมหาหงส์ครับผม
สวยมาก
หอมครับ หอมมากเลยด้วย
ดอกสเลเตบ้านเราก็ดอกมหาหงส์ไง
ส้มส้ม
อ๋อ เขาเอาแต่ละอย่างที่เราไม่ได้ไหว้พระมาไหว้เนอะ
มหาหงส์น่ะภาคอีสานเขาก็เรียกดอกสเลเต
อ๋อ
ใช่
เขาทำอย่างนี้สวยงาม
ที่นูเขาจะทำแบบพวกอย่างเงี้ยดอกไม้อะไรพวกนี้ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ นี่ระฆังเราจะไปแขวนนะคะ
อย่างลาวนะเขาก็ทำ เขาก็สวยนะลาวอ่ะ
นี่น่ะเขาแบบกดจะลอยจากตรงกลางขึ้นไป
เนอะเออใช่
ไม่แพง
แล้วเราครบเรียบร้อยครับ เราเข้าไปข้างในกันก่อนครับ
ใช่เขามีเงิน ดูดิเขาทำแบบไอเนี้ยดีอะแบบ คือ1,000อะเท่ากับ14พวง14 บาทต่อพวงเลยนะ แล้วก็คือดูสวยงามมาก
ตอนนี้หลังคาเขียวอะ
ก็คงเป็นทางดูทำเป็นธรรมชาติ
สีเขียวบ้านเขา
ไปเก็บไปได้ไหมคือเก็บไปได้ครับ ถ้ามันหล่นลงมาคือเราสามารถเก็บไปได้นะ เราจะเรียกว่าต้นสีมหาโพธิ์ครับ แต่ตอนนี้คือเราจะเข้าไปข้างในกันก่อนครับ เพื่อจะไปณจุดนัดพบของเราเนาะขอเรียนเชิญก่อนครับค่อยๆเดินครับ ไม่รีบนะ
นี่คือพระธาตุชเวดากองนะคะ
เอ้ยไม่มีฝนละ ขออนุญาตครับ เชิญด้านนี้ก่อนนะครับ
อันนี้นะคะ เรากำลังเดินตามไกด์มาฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะคะ เดินอยู่ตรงกลางนี้โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อย ค่อยไป เอาดอกไม้ไปถวาย ประจำวันเกิดของเรานะคะ
ทุกท่านครับ ดอกไม้กำสำหรับตัวที่เราไปไหว้
นี่นะคะ ดอกไม้เขาก็คอนเซปต์เดิมนะคะ ก็จะมีแบบ อันนี้เหมือนเดิมอันนี้เป็นทองกับเงินเลยสวยๆนี่อันนี้มีห้อยมาด้วยอ่ะเจ๋งเป้งเลย
ไป เข้าไปแล้ว
สวยนะเนี่ย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปไหว้แล้วนะคะทุกคน ต้องกว้างมากแน่ๆเลยใช่ไหม เนี่ยที่แจ็คถ่ายรูปคู่อาจารย์บัณฑิตเนี่ย
เนี่ยคล้ายๆกับ
ใช่
นครปฐมอ่ะ ที่จะต้องเดินแบบนั้นน่ะ
เออใช่ใช่คล้ายๆกับองค์พระปฐม แอมจำได้แอมเคยไปครั้งหนึ่งอะ ไปช่วยเขาอะเป็นไกด์ วันเดียวเลย เลิก ร้อน
ครับเราไม่รีบนะกลัวพื้นจะลื่นนะครับผม
ไม่ค่ะอันนี้คือ ไหว้สำหรับธุรกิจการงานนะคะเดี๋ยวต้องขอพรละ ขอไปแล้วนะคะเรื่องกิจการขอเรื่องบริษัทตัวเองไปละ เดี๋ยวถ้าเกิดได้มาจริงๆก็จัดไป เอาทีมงานเรามาด้วยเลยนะไหม ทั้งแก๊งจบ ดีไหม ปิดทริปปิดไอ้นี่เลย private group มาอีกไหมหนึ่ง ถ้าพี่ได้อ่ะ หนึ่งอาจจะเป็นพนักงานของเราเลยปะ
ขออนุญาตครับมาด้านนี้เดี๋ยวมีจุดนะครับองค์นี้คือนัทโบโบจีต้องเรียนพี่ๆแบบนี้นะครับเทพทันใจหรือว่านัทโบโบจีเนี่ยมีทุกวัดมีทุกเจดีย์ในประเทศพม่าแต่องค์ที่เป็นองค์ดั้งเดิมและเป็นองค์
เงินเดือน
original นะครับก็คือที่วัดโบตาทาวที่เราจะไปพรุ่งนี้ และหาเจดีย์ขอโทษครับที่วัดโบตาทาวนะครับนะกษัตริย์โอกลาปะได้เรียกประชุมนะครับเหล่าพระสงฆ์หรือว่าทวยเทพต่างๆอยากทราบว่าจะเอาพระเกศาธาตุไปไว้ที่ไหนดีเหล่าทวยเทพหรือว่านัดต่างๆได้ลงความเห็นพร้อมกันว่าควรที่จะนำไปประดิษฐานเอาไว้ที่เนินเขาซิงกุตตละ และชี้นิ้วไปที่เนินเขาซิงกุตตละเพราะฉะนั้นองค์เทพทั้งหมดในประเทศนี้จะชี้นิ้วเหมือนกันทั้งหมดชี้นิ้วมาที่ไหนครับชี้นิ้วหมายความว่าให้เอาพระเกศาธาตุมาบรรจุที่เนินเขาซิงกุตละและได้สร้างเป็นพระมหาเจดีย์ชเวดากองขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นทุกที่จะชี้นิ้วหมดที่นี่ที่เดียวจะไม่ยืนชี้นิ้ว นะครับนะจะไม่ยืนชี้นิ้วด้วยเหตุผลนี้ เพราะว่าตอนนี้เป็นที่ที่อยู่ของพระเกศาธาตุแล้วนะครับนะนอกนั้นจะยืนชี้นิ้วหมดนะครับนะครับ
อันนี้ก็คือเทพทันใจนะคะ แต่ว่าไม่ชี้นิ้วนะคะ ด้วยเหตุผลที่ไกด์บอกเมื่อกี้เลยค่ะ สวยจริงเลยอ่ะ
รูปหมู
ใช่ถ่ายรูปหมู
ขออนุญาตนะ ขึ้นมายืนด้านบนลานเลยครับ เพราะว่าตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับนะขึ้นมายืนด้านบนนี้นะครับนะคือพระพรหมนะครับ
เงินมีทอง เงินทองไหลมาเทมา
แม่อธิษฐานด้วยเปล่ากระดิ่ง กิจการแอม
ขอให้กิจการของลูกที่ตั้งใจทำประสบความสำเร็จ
ไป ไป เราไปแขวนด้วยกัน
แขวนไว้ตรงไหน
นี่นะคะ
ของเราอยู่ตรงนี้ดอกไม้ไม่ต้องแขวนใช่ไหม
ดอกไม้เดี๋ยวไปแขวนที่
วันเกิด
ครับเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ท่านไหนจะไปไหว้แม่ยักษ์เดี๋ยวเราจะพาไป แต่ถ้าท่านไหนนะครับ จะไม่ไปแม่ยักษ์
นี่นะคะ เดินมาก็มีตู้ ATM ด้วยนะ แจ็ค อย่างนี้เราใช้ SCB Planet กดได้ปะ
ไม่ได้หรอก
หรือว่ายังไงกดได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ มันออนยังไงไม่ได้ ออนได้ก็กดได้หมดอ่ะ ค่ะลมณ์ดีแล้วค่ะลมณ์ดีแล้วค่ะ ดนตรีขึ้นแล้ว <laughs>
ร้องเพลงตลอดทาง อยู่ที่สิงคโปร์คือแบบ
นี่คืออะไร
ยังแบบมีแบบไม่ร้องบ้าง
นี่คือคนเฝ้าตำหนักเหรอหรืออะไร ไม่ใช่เป็นพระไม่ได้เป็นอะไรเป็นคน ชาวต่างชาติเหรอ
อุ้ย
ใช่ไหม
อันนี้เรื่องเจรจาหรือเปล่าแบบว่าเหมือนแบบท่าทางกำลังคุย
เออ เนี่ยแม่ยักษ์ของหนู
เจดีย์นี้คือเราจะเรียกว่าเจดีย์องค์พี่ครับผมเจดีย์องค์พี่ทำไมถึงเรียกว่าเจดีย์องค์พี่คือเราสร้างก่อน ที่เราจะสร้างองค์นี้ด้วยครับผมเราเรียกว่าชเวดากองคือเราเรียกว่าเจดีย์องค์พี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือเราจะสร้างอะไรก็แล้วแต่ครับเราจะสร้างต้นแบบกันก่อน
นี่นะคะ เจดีย์องค์พี่
และคือด้านหลังครับเหมือนเป็นการต้นแบบ พอเราต้นแบบมาแล้วครับเราก็เลยมาสร้างเจดีย์ชเวดากองตรงนี้ครับเราก็เรียกว่าเจดีย์หลังนี้คือเจดีย์องค์พี่ เพราะว่าเราสร้างก่อนพระธาตุด้วยครับผม เห็นแล้วเราเรียกเจดีย์องค์พี่นะโอเคครับงั้นเราไปข้างในต่อครับ ทุกท่านครับ ตรงนี้ครับ องค์ข้างหน้านี้องค์นี้ครับผม องค์นี้เลยครับผมเราเรียกว่าแม่ยักษ์ครับผมพม่าจะเรียกท่านว่ายักษ์คะแม่ดอครับ หรือว่าเป็นแม่ยักษ์ตัดกรรม ถ้าใครเคยดู พี่มดดำที่เขาจะพามาตรงนี้ด้วยครับเขาจะเรียกว่าแม่ยักษ์ตัดกรรมครับผมตรงนี้เนาะคือเราสามารถขอพรอะไรก็ได้หนึ่งอย่างที่เราต้องการครับผมสามารถขอพรได้ วิธีการขอพรคือถ้าสมมติมีใครมีบุหรี่ เราสามารถจุดบุหรี่ก็คือก็ปักตรงนี้ แล้วคือก็มองหน้าท่านและขอพรได้ครับหนึ่งอย่าง หรือถ้าใครว่าไม่อยากจะถวายบุหรี่จะเป็นชุดแบบนี้ก็มีครับ อันนี้คือเป็นชุดสำหรับถวายเทพหรือว่ายักษ์เท่านั้นคือจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้คือถ้าใครต้องการคือจะมีชุดแบบนี้ให้เราอยู่ ราคาเริ่มต้นประมาณสักถ้าเป็นชุดเล็กแบบนี้ก็มาสัก 8,000 จานถ้าชุดใหญ่แบบนี้คือก็ 13,000 จานประมาณนี้ครับ อันนี้คือแล้วแต่เขาต้องการเราเดี๋ยวต้องการมากกว่าไม่ซีเรียสครับแต่ก็คือถ้าใครไม่มีเอาแบบนี้คืออย่างนี้ครับ เอาเป็นบุหรี่ก็ได้ ถ้าใครมีบุหรี่มาคือสามารถถวายได้ครับท่านละ2ม้วนด้วยกัน หรือถ้าใครบอกว่าไม่มีตอนนี้ครับจะมีเจ้าหน้าที่เขาขายอยู่เขาคือเราจะให้กับเขาเป็นสินน้ำใจสามารถให้กับเขาได้เราก็คือท่านละ2ม้วนด้วยกัน เราจุดพอเราจุดเรียบร้อยครับเราก็เอามาปักตรงนี้ครับ และเราก็คือจะมองหน้าท่านและขอพรหนึ่งอย่างที่เราต้องการครับ อยากจะให้มายืนตรงนี้เพราะ
นี่หนึ่งกำลังขออยู่นะ ขอด้วยบุหรี่เนาะ ขอพรก่อนนะคะ
เห็นเลย
ทำอะไรอะแจ็ค ส่องยอดดอย เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมคะ โอเคไหม
เห็นยอด
เพชรอะเหรอ เห็นเพชรไหม
ใช่ลองส่องดิเห็น
เขาเอาอันไหนก่อน
เอามา สวัสดี อ่ะอุ้มมานั่งหน้ามา
นี่ของวันอาทิตย์นะคะ
องค์หินก่อนหกขัน หกขันแล้วนั่นก็หกขันแล้วเสาหกขันแล้วก็มาตรงนี้อีกหกขัน
อาจับเลย
ต้อง6ขันนะคะ
อ๋อ อ่ะ
นี่กิจกรรม กวาดลานนะคะ ของสาวๆ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงวันอังคารนะป๊า
รู้นะ
เพราะว่าคงอีกนาน ปะ
ปานมา
ช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะอ่ะไปของตัวเองอ่ะ แม่หันมา อันนี้นะคะก็จะเป็น ในแต่ละที่แต่ละวันเราต้องเดินวนๆไปอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะไปหาวันของเราให้เจอแต่จริงๆเมื่อกี้ผ่านไปแล้วแหละ แต่ก็คือต้องเดินวนอีกรอบหนึ่งเพราะเนื่องจากว่า เขาต้องวนอุ๊ยสวยมากเลยอะท้องฟ้าตอนนี้สวยมากอะ หนึ่งของเนื้ออันนี้ว่าอะไรอะ โอเคเดี๋ยวถ่ายให้อะ
นี่ก็วันพุธอีกเหรอ
เร็วหนึ่งเร็ว ถ่ายให้ก่อน โอเค สวยมาก
แน่เลยใช่ไหม
ฮะ ของดิฉันถึงยังเนี่ย เขาต้องเป็นอะไรอ่ะ Wednesday evening เหรอ
มีมะ ไม่ใช่
เออนี่มันพฤหัส ครบรอบพอดีวันพฤหัสของแอมเอ้ยวันพุธ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้จ้าย้อนจ้า ได้จ้า
Afternoon นี่นะคะของแอม ใช่ afternoon โอเค ราหู และนี่นะคะก็ถึงวันพุธแล้วนะคะก็ตอนที่เราเดินมาครบรอบพอดี ป่ะค่ะวันพุธกลางคืน อันนี้นะคะ และอันนี้นะคะก็คือช้างนะคะ ที่ไม่มีงานะคะนี่ค่ะ ของช้างของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ Wednesday afternoon เขาใช้คำนี้นะคะ ก็คือราหู ราหู corner นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ น้องมินอาอยากจะลดบ้างนะคะ โอเค ถ่ายรูปน้องมินอาไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย เก่งมาก ยกมือไหว้ค่ะ พอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
รู้สึกอึดอัดไหม
และแล้วนะคะ เราก็เสร็จสิ้นของการไหว้ชเวดากองเดี๋ยวเราจะ
ให้กงประคับประคองให้มีนาไป
ไปกินข้าวเย็นอีกแล้วนะ มากับทัวร์มันจะดีอย่างนี้ใช่ไหมหนึ่ง
ใช่
รู้สึกดีปะ
อิ่มหนำสำราญไม่ต้องอะไรเลย
รู้สึกดีไหม
เขาจัดไปไหนบ้างอ่ะ
ตื่นมาก็กินตื่นไปก็ไหว้พระไหว้พระ
คุณตุ้ยเขาจัดไปไหนบ้าง
รู้สึกดีไหมแม่
ดีแล้วก็นอน
ดีเนาะ
แล้วก็ฟังประวัติไม่คร่าวๆไม่ต้องหาศึกษา
แล้วก็รู้ทุกอย่างมันดีอย่างนี้นี่เอง
เทคนิคการไหว้ต้องไปไหว้ตรงไหน
ป้าชอบมาก เมื่อกี้ป้าชอบมาก นี่ ตอนกลางคืนคือแบบสวยสุดๆนะคะ ต้องบอกอย่างนี้แบบ
พี่ตุ้ยจะรอให้
ปะยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ
อ๋ อ ไม่เป็นไรครับพี่
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่รถเลย
ตอนนี้กำลังรอลาพระธาตุนะคะ
เดินตามผม
อันนี้จะบอกว่านะคะว่าทองอันเนี้ยข้างบนสุดคือเพชรนะคะ ทุกคนเพชร 76 กะรัตอะเพชรแท้ และ ข้างล่างเห็นไหมคะ ตรงฉัตรก็คือเป็นทองหมดเลย เป็นทองหมดเลยนะคะ ตรงนี้คือเป็นทองหมดเลย ยันมาตรงนี้นะคะ คือทุกปีเขาจะเอาทองแผ่นอะเขาได้รับเงินบริจาคเขาจะเอาทองมาทำเป็นแผ่นๆ แล้วก็เอามา ตีฉลุนะคะ ตีนะคะ เป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็เอามา ไว้ที่ พระธาตุแห่งนี้นะคะ บอกไว้เป็นทองหมดเลยนะ เมื่อกี้ถามไกด์ว่าแล้วถ้าเป็นทองอย่างเงี้ย จะมีเรื่องของฟ้าฝนฟ้าที่จะผ่าหรืออะไรๆไหม เขาบอกว่าก็มีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะมีสายล่อฟ้าเนอะ เพราะว่าทองอะมันเป็นตัวนำ ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ ก็คือเขาจะมีสายล่อฟ้าอยู่นะคะ ในการที่จะไม่ให้พระองค์ท่านเนี่ยได้รับความเสียหายใดๆนะคะ นี่ค่ะ
มินาไปมินาบิน มินาบิน มินา ทำไรอะกง บายบาย มินาบายบาย มินาบายบาย บายบายหน่อย บายบายหน่อย
อันนี้ก็สวยนะคะ นี่องค์พระธาตุจากด้านล่างทุกคน สวยมาก เมื่อกี้ก็คือปิดคลิปไปแล้ว แต่ก็คืออยากให้เห็น นี่เรากำลังจะเดินไปแล้ว อ๋อ อันนี้คือลิฟต์ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ลงมาเมื่อกี้ นะคะ โอเค งั้นครั้งนี้ปิดคลิปจริงแล้วนะ ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
นี่ครับ นี่เรามา
มาทานอาหารใช่ไหม
ใช่
สลัดกุ้งมังกรจ้ะ หน้าตาเป็นแบบ
กุ้งสด เบอร์8
ถ่ายรูปไปเรื่อยจ้ะ
นี่เครื่องเคียงเป็ดปักกิ่ง
มีกะเพราด้วยเว้ย วันนี้เพิ่งเห็นกะเพรา
นี่คือเป็ดปักกิ่งนะครับ ทานแบบชำนาญมาก
ใช่ค่ะ นี่นะคะ โอ้โห อาหารวันนี้แบบสุดๆ ปลาสามรส กุ้ง เป็ดปักกิ่ง กุ้งมังกรค่ะ
อ๋อ เป็ดมันตัว
นี่คืออะไรอ่ะ แมงกะพรุน อันนี้แมงกะพรุน อันนั้นปู อันนั้นแบบโอ้โหแบบ อันนี้มาทั้งทะเลนะคะ ต้องบอกงี้ มหาสมุทรอยู่ตรงโต๊ะนี้นะคะ โอเคค่ะ Thank you Yes suba Yes suba แม่บอก Yes suba ด้วย
เยตุบา
เจซูบา ค่ะโอเค
ดูดิเหมือนเยาวราชไหม
อ่ะ เป็นยังไง เยาวราชคำละ20 อันนี้คือ
ใหญ่ๆมาเต็มโต๊ะ
เป็นไงบ้างคะ อ้าว เป็นยังไงบ้าง พูดเลย
กินได้
ได้เนาะ
ได้
โอเคค่ะ งั้นขอตัวกินก่อนนะคะ
แต่เยาวราชอร่อยกว่า
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับอาหารมื้อมังกรไฮโซขนาดนี้ โอเคไหมคะ
อืม กะเพราโอเคกว่า
กะเพราโอเคกว่ามังกรเนาะมังกรดีอยู่นะ
ก็เหมือน ไม่ค่อยมี
เป็ดนะเป็ด
เนื้อกุ้งเท่าไหร่นะกิน
โดยรวมถือว่าดีไหม
ครับ โอเคครับทานได้รอบนี้มาทานได้
แล้วหนึ่งอะ
โอเคค่ะ
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้ค่ะ
อ๋อรีวิวแค่นี้ป้าล่ะคะวันนี้
เยี่ยม
กับวันแรก
อันนี้ดีกว่า
อ๋อวันนี้ดีกว่า
อาหารดีกว่าตอนนี้
เมื่อวานเป็นอาหารโรงแรมไงเลยต้องกินตาม
แต่คือ ไม่ใช่เมื่อวานเนี่ยคืออะไรนะ
อืม
ที่เรากินปลาร้าช่องอะ
ปลาร้าช็อต
ปลา
ใช่ไหม
ช่อง
ไม่ใช่ปลาร้าช่องถูกแล้ว
ช่อง
ปลาร้าช่อง
ปลาร้าช่อง
ช่องช่อง ปลาหมึกช็อตแล้วแม่ <laughs> แต่ว่า
เออปลาร้าช่อง ก็คือ เป็นยังไง อร่อยอยู่นะ
น้ำพริกนรกอ่ะเหมือนน้ำพริกนรกบ้านเรา
เออแต่ มื้อนี้โอเคเลยนะคะทุกคน
ใช่
โดยรวมถือว่าดี
เขาบอกอาหารจีนแต่ว่าอันนี้เป็นไทยจีน
แนะนำให้มาได้นะคะ
มีกะเพรา
สำหรับทัวร์นี้โอเคได้
แต่วันนี้ไม่มีไข่เจียว
ดีเลิศ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปรีวิวโรงแรมต่อ เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย